แนวถามแนวตอบจากเอกสารการสอนชุดวิชา 10161 ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร หน่วยที่ 5 การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ หน่วยที่ 5 ทักษะและศิลปะการฟัง วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาหน่วยที่ 5 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายลักษณะการฟังและความสำคัญของการฟังได้ แนวคิด มนุษย์ใช้การฟังเพื่อรับสารในกระบวนการสื่อสาร ช่วยให้มนุษย์เรียนรู้เพื่อการดำเนินชีวิตและการติดต่อกับผู้อื่น โดยใช้การฟังแบบต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ สมกับวัย และสถานการณ์การสื่อสารที่หลากหลาย 2. ระบุสถานการณ์การสื่อสารที่ใช้ทักษะการฟังแบบต่างๆ ได้ แนวคิด ทักษะการฟังเป็นสมรรถนะในการรับสารแบบเผชิญหน้า และรับสารด้านเดียว ได้แก่ การฟังในการสื่อสารระหว่างบุคคล ในกลุ่ม ในที่สาธารณะ และการฟังผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วิธีการฟังในการสื่อสารแต่ละประเภทแตกต่างกันไปตามลักษณะของการรับสาร 3. อธิบายวิธีการใช้ศิลปะการฟังในสถานการณ์ตามที่กำหนดได้ แนวคิด ศิลปะการฟังเป็นการรับสารด้วยการฟังและการดู ซึ่งใช้รับสารที่มีมากมายในชีวิตประจำวัน ได้แก่ การฟังเพื่อความบันเทิง การฟังวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร และการฟังอย่างมีวิจารณญาณ การมีศิลปะการฟังจะทำให้ได้รับความเพลิดเพลิน มีความรอบรู้ และได้ประเทืองปัญญา ตอนที่ 5.1 มนุษย์กับการรับสารด้วยการฟัง หัวเรื่อง 5.1.1 ลักษณะการรับสารด้วยการฟัง 5.1.2 ความสำคัญของการรับสารด้วยการฟัง 5.1.3 การฟังอย่างมีประสิทธิภาพ แนวคิด มนุษย์ใช้อวัยวะและกลไกการรับเสียง รับสารด้วยการฟังและการดู โดยใช้ร่วมกับประสาทสัมผัส และทักษะการพูด การอ่าน การเขียน ที่เหมาะกับข้อมูล เรื่องราว และจุดประสงค์ในการฟัง 2. มนุษย์รับสารด้วยการฟังมากกว่าการรับและส่งสารวิธีอื่น ๆ และใช้ตลอดชีวิต เพื่อเรียนรู้และเสริมสร้างประสบการณ์ที่มีคุณค่าต่อตนเองและสังคม การฟังจึงมีความสำคัญทั้งในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต การตัดสินใจ และการเลือกรับสารที่มีประโยชน์และคุณค่า 3. การฟังอย่างมีประสิทธิภาพมีลักษณะของการรับสารที่เหมาะกับวัย ประเภทของการสื่อสาร โดยกำหนดจุดประสงค์ให้การฟัง เลือกสาร และวิธีการฟังที่เหมาะสม และมีมารยาทการฟัง กิจกรรม 5.1.1 บันทึกพฤติกรรมการฟังในวันหนึ่งๆ และวิเคราะห์ว่ามีลักษณะการฟังอย่างไร ตามหัวข้อที่ศึกษาในหัวเรื่อง 5.1.1 แนวตอบกิจกรรม ในแต่ละวันมีพฤติกรรมการรับสารด้วยการฟังสรุปโดยสังเขปตามหัวข้อดังนี้ 1. ในแต่ละวันมนุษย์รับสารด้วยการฟังและการดูร่วมกันในสถานการณ์ที่มีการสื่อสารระหว่างกัน 2. ในบางสถานการณ์มนุษย์รับสารด้วยการได้ยิน และบางโอกาสก็รับสารด้วยการฟัง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยและเงื่อนไขในการรับสารที่แตกต่างกัน เช่น ความสนใจและความตั้งใจที่จะรับรู้ความหมายของสารที่ฟัง 3. การฟังเรื่องราวหรือสารต่างๆ มีลักษณะการฟังแบบไม่สมัครใจ หรือฟังแบบสมัครใจ ซึ่งพัฒนาเป็นนิสัยที่รักการฟัง ทั้งนี้สภาวะของการรับสารด้วยการฟัง แต่ละแบบขึ้นอยู่กับความสนใจ ความต้องการและทัศนคติของผู้ฟังแต่ละคน 4. การฟังสารใช้วิธีการฟังได้หลายวิธี แบบเฉพาะเจาะจง เช่น เพื่อความเข้าใจ เพื่อวิเคราะห์ บางโอกาสอาจใช้วิธีการฟังผสมผสาน เช่น ฟังข่าวสารต่างๆ เพื่อความเข้าใจ บางข่าวสารฟังแล้วต้องรู้ว่าข่าวสารนั้นถูกต้อง มีข้อเท็จจริงอย่างไร ก็ใช้การฟังเพื่อวิเคราะห์ ถ้าจะนำข้อมูลที่ฟังไปใช้ประโยชน์ ก็ใช้วิธีการฟังเพื่อการประเมินค่าเป็นต้น กิจกรรม 5.1.2 1. สำรวจการใช้เวลาในการฟังในวันหนึ่งๆ บันทึกเวลาที่ฟังและเรื่องราวที่ฟัง แนวตอบกิจกรรม ข้อมูลที่บันทึกได้จะพบว่าใช้เวลาฟังมากกว่าการรับหรือส่งสารแบบอื่นๆ เรื่องที่ฟังเช่น ข่าวหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบวัน ฟังข่าวทางวิทยุโทรทัศน์ เรื่องราวที่คนในครอบครัวนำมาพูดสนทนากัน หรือในการสนทนากับเพื่อนๆแบบเผชิญหน้าทางโทรศัพท์ การฟัง หรือดูโฆษณาสินค้าหรือบริการต่างๆ การฟังการสัมภาษณ์ผู้บริหารประเทศทางวิทยุโทรทัศน์ 2. ยกตัวอย่างการบันทึกการฟังในชีวิตประจำวัน 1-2 อย่าง วิเคราะห์ว่าเป็นการรับสารด้วยการฟังอย่างไร และมีความสำคัญต่อตนเองหรือสังคมในด้านใด แนวตอบกิจกรรม ตัวอย่างเช่น บันทึกการฟังและดูโฆษณาสินค้าเพื่อรู้จักสินค้าใหม่ๆ หรือกำลังสนใจต้องการซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ ข้อมูลที่ได้จากการฟังคือ คุณสมบัติของสินค้า ลักษณะสินค้า วิธีการซื้อสินค้า วิเคราะห์ข้อมูลที่ฟังว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ เพราะมีข้อมูลคำอธิบาย บุคคลที่ใช้สินค้ามาสนับสนุนให้เชื่อถือได้ อาทิ แสดงผลการทดลองใช้ของผู้มีชื่อเสียง แสดงภาพสินค้า ซึ่งเป็นข้อมูลที่สอดคล้องกับความต้องการ ทำให้ตัดสินใจซื้อสินค้านั้น กิจกรรม 5.1.3 ให้สรุปสาระสำคัญของหัวข้อต่อไปนี้ 1. แนวคิดเกี่ยวกับลักษณะของการฟังอย่างมีประสิทธิภาพ แนวตอบกิจกรรม ลักษณะการฟังอย่างมีประสิทธิภาพคือ การมีความสามารถในการรับสารด้วยการฟังได้อย่างเข้าใจ ตอบสนองผู้พูดตามเจตนาหรือความต้องการของผู้พูด เงื่อนไขของการฟังคือ การกำหนดจุดประสงค์ของการฟัง การรู้จักการเลือกสารที่ฟัง และวิธีการฟังที่เหมาะสม การฟังอย่างมีประสิทธิภาพมีระดับพื้นฐานคือ ฟังอย่างเข้าใจ และระดับสูงคือ ฟังวิเคราะห์ ฟังประเมินค่า ซึ่งมีผลสัมฤทธิ์แตกต่างกันตามวัย การเรียนรู้ และประสบการณ์ด้านภาษา ข้อที่ 2 หลักการฟังอย่างมีประสิทธิภาพ แนวตอบกิจกรรม หลักการฟังอย่างมีประสิทธิภาพคือ ผู้ฟังต้องพัฒนาบุคลิกลักษณะของผู้ฟังที่ดี รู้จักวิธีการฟังและมีมารยาทการฟัง 3. มารยาทการฟังของผู้รับสารด้วยการฟังอย่างมีประสิทธิภาพ แนวตอบกิจกรรม มารยาทการฟังเป็นอากัปกิริยาอาการของผู้ฟังที่แสดงออกอย่างเหมาะสม ในฐานะเป็นผู้ฟัง และผู้ส่งสารที่จะทำให้การสื่อสารสัมฤทธิผล ฟังประเมินค่าซึ่งมีผลสัมฤทธิ์แตกต่างกันตามวัย การเรียนรู้ และประสบการณ์ด้านภาษา ตอนที่ 5.2 ทักษะการฟังในกระบวนการสื่อสาร หัวเรื่อง 5.2.1 การฟังในการสื่อสารระหว่างบุคคล 5.2.2 การฟังในกลุ่มและในที่สาธารณะ 5.2.3 การฟังผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ วัตถุประสงค์ เมื่อศึกษาตอนที่ 5.2 จบแล้ว นักศึกษาสามารถ 1. อธิบายลักษณะการฟังในการสื่อสารแต่ละประเภทได้ แนวคิด การฟังในการสื่อสารระหว่างบุคคล เป็นการรับหรือส่งสารสองทาง แบบเผชิญหน้าของบุคคลสองคน การรับสารด้วยการฟังจึงต้องมีพฤติกรรมที่เหมาะกับวัยและภูมิหลังของคู่สนทนา โดยเฉพาะความสุภาพและการมีมารยาทในการฟัง ตอบสนองด้วยความสนใจและมีความเข้าใจคู่สนทนา 2. ระบุบทบาทของผู้ฟังในการรับสารในการสื่อสารแต่ละประเภทอย่างมีประสิทธิภาพได้ แนวคิด การฟังในการสื่อสารภายในกลุ่มและในที่สาธารณะเป็นการรับสารที่มีจุดประสงค์และการกำหนดประเด็นการสื่อสารที่เฉพาะเจาะจง ผู้ฟังมีส่วนร่วมโดยตรงและโดยอ้อมในการได้รับข้อมูลข่าวสารและแนวคิดที่มีประโยชน์ในการทำงาน รวมทั้งได้แบบอย่างการพูดของบุคคลในกลุ่มและผู้พูดในที่สาธารณะ 3. ยกตัวอย่างการรับสารด้วยการฟังในสถานการณ์ของการสื่อสารตามที่กำหนดได้ แนวคิด การฟังผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เป็นการรับสารจากเครื่องมือเทคโนโลยีสื่อสาร มีอิทธิพลและผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต ผู้ฟังจึงต้องกำหนดจุดประสงค์ในการรับสารอย่างชัดเจน เลือกสารและวิธีการรับการส่งสารอย่างเหมาะสม ให้มีประโยชน์คุ้มค่าและสอดคล้องกับลักษณะของสื่อ กิจกรรม 5.2.1 การฟังในกระบวนการสื่อสารระหว่างบุคคลเกิดขึ้นในสถานการณ์ใดบ้าง ให้นักศึกษาบันทึกลักษณะการสื่อสาร 1-2 ตัวอย่าง แนวตอบกิจกรรม สถานการณ์การฟังในการสื่อสารระหว่างบุคคล ตัวอย่างเช่น ทักทายเพื่อนที่ตลาดหรือร้านค้าแห่งหนึ่ง แล้วสนทนาไต่ถามเรื่องราวต่างๆ เช่น สภาพอากาศ การทำงาน การพักผ่อน หรือการท่องเที่ยว 2. โทรศัพท์สอบถามเส้นทางการเดินทางในห้องประชุมในสถานศึกษา ซึ่งจัดการอภิปรายเรื่องศาสตร์ของพระราชา ธงชัยแห่งความอยู่รอดของประเทศ กิจกรรมข้อที่ 2 ยกตัวอย่างจากข้อ 1 มาวิเคราะห์ 1. ประโยชน์ที่ผู้ฟังได้รับจากการสื่อสาร 2. บทบาทของผู้ฟังในสถานการณ์นั้น แนวตอบกิจกรรม การสื่อสารระหว่างบุคคลผ่านเครื่องมือสื่อสาร ได้รับข่าวสารตามที่ต้องการ เกิดความเข้าใจและเดินทางไปที่สถานที่ได้ถูกต้อง ผู้ฟังมีบทบาทเป็นผู้รับ ผู้ส่ง สอบถาม ซักถามวิธีการเดินทาง เส้นทางอย่างละเอียด ใช้ภาษาสุภาพกึ่งทางการ เพราะพูดกับผู้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จึงต้องมีมารยาทที่เหมาะสมและสุภาพ กิจกรรม 5.2.2 ลักษณะการฟังภายในกลุ่มเป็นอย่างไร และผู้ฟังมีบทบาทในการสื่อสารอย่างไร ตอบโดยสังเขป แนวตอบกิจกรรม 1. การฟังภายในกลุ่มประกอบด้วยบุคคลมากกว่า 3 คนขึ้นไป ผู้ฟังได้รับข้อมูลร่วมกัน อาจมีโอกาสเป็นผู้ส่ง ผู้พูดหรือไม่ก็ได้ ขึ้นกับโอกาสที่เหมาะสม ผู้ฟังมีบทบาทในการรับรู้ข้อมูลด้วยความสนใจ เปิดใจกว้าง เตรียมข้อมูลข่าวสารล่วงหน้า และพยายามมีส่วนร่วมโดยการเสนอแนะและการแสดงคิดเห็น หรือตั้งใจและตอบสนองกลุ่มอย่างมีมารยาท กิจกรรมข้อที่ 2 การฟังในที่สาธารณะที่ดีควรมีลักษณะอย่างไร ผู้ฟังควรมีบทบาทในกระบวนการสื่อสารอย่างไร แนวตอบกิจกรรม การฟังในที่สาธารณะเป็นการฟังร่วมกับคนอื่นๆที่มีจำนวนมาก จึงมีปัจจัยที่ส่งเสริมหรือเป็นปัญหาในการรับสารหลายประการ เช่น ขนาดของสถานที่ สภาพแวดล้อมเป็นต้น ผู้ฟังมีบทบาทในการรับสารอย่างสนใจ มีความอดทน มีความรู้ล่วงหน้าโดยศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับหัวข้อที่ฟังและผู้พูด ฟังจับประเด็นสำคัญและบันทึกสาระสำคัญที่มีประโยชน์ต่อชีวิตและในโอกาสต่อๆไป กิจกรรม 5.2.3 1. ให้นักศึกษาฟังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ประเภทใดประเภทหนึ่ง แล้วบันทึกพฤติกรรมการฟังตามข้อเท็จจริง แนวตอบกิจกรรม ลักษณะที่สำคัญของพฤติกรรมการฟังสื่ออิเล็กทรอนิกส์คือ การใช้เครื่องมือสื่อสารเทคโนโลยีโทรคมนาคม ที่สามารถติดต่อถึงกันได้สะดวกรวดเร็ว ไร้ขีดจำกัดเรื่องเวลา สถานที่ โอกาส และบุคคล กิจกรรมข้อที่ 2 การฟังสื่ออิเล็กทรอนิกส์มีลักษณะสำคัญคืออะไร แนวตอบกิจกรรม การฟังสื่ออิเล็กทรอนิกส์มีอิสระไม่ถูกกีดกันขัดขวาง จึงรับสารได้กว้างขวางทั้งความรู้และความบันเทิง แต่ผู้ฟังต้องตระหนักถึงลักษณะหรือธรรมชาติของสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และตระหนักถึงคุณ โทษ ของการรับสารผ่านสื่อ รวมทั้งเลือกสารและวิธีการรับสารที่เหมาะสม มีมารยาทในการใช้สื่อและมารยาททางสังคม กิจกรรมข้อที่ 3 การฟังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ดีควรฟังอย่างไรโดยสังเขป แนวตอบกิจกรรม การฟังสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ดีควรฟังตามลักษณะของสื่อและเลือกสารให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า สื่ออิเล็กทรอนิกส์นำเสนอสารหลากหลายจำนวนมหาศาล จึงควรเลือกฟังสารตามจุดประสงค์และความต้องการ มีคุณค่าและมีประโยชน์คุ้มค่า ไม่ทำให้เกิดความเสียหายหรือเป็นอันตรายต่อทั้งตนเองรวมทั้งสังคมการฟังสื่ออิเล็กทรอนิกส์แต่ละโอกาสหมายรวมถึงการฟังในสถานการณ์ต่างๆด้วย ควรมีจุดประสงค์ในการฟังชัดเจน มีทัศนคติเชิงบวก ใช้วิจารณญาณในการฟัง รวมทั้งใช้จินตนาการหรือขยายแนวคิดของสารที่ฟัง ทั้งด้วยตนเอง และด้วยการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็นกับผู้อื่นที่ได้ฟังด้วยกัน เพื่อกลั่นกรองและค้นหาประโยชน์จากสารที่ฟังได้อย่างคุ้มค่าตอนที่ 5.3 ศิลปะการฟัง หัวเรื่อง 5.3.1 การฟังเพื่อความบันเทิง 5.3.2 การฟังวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสาร 5.3.3 การฟังอย่างมีวิจารณญาณ แนวคิด การฟังเพื่อความบันเทิงเป็นการรับสารเพื่อให้ชีวิตผ่อนคลายจากความเหน็ดเหนื่อย หรือความเครียดในการทำงาน หรือความเครียดในชีวิตและการทำงาน โดยการฟังอย่างเข้าใจได้รับความเพลิดเพลินเพื่อประเทืองอารมณ์ นอกจากนี้ยังใช้การฟังเพื่อวิเคราะห์และการประเมินค่า ซึ่งจะทำให้ได้แนวคิดจากสารซึ่งเป็นการฟังเพื่อประเทืองปัญญา 2. การฟังวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารเป็นการรับสารเพื่อประโยชน์ทางวิชาการและความรอบรู้ทำให้เป็นคนก้าวทันโลกอันเป็นแนวทางการเรียนรู้ตลอดชีวิต การตอบสนองความต้องการการรับรู้เหตุการณ์และความเปลี่ยนแปลงของสังคม 3. การฟังอย่างมีวิจารณญาณเป็นการรับสารประเภทต่างๆที่ใช้กระบวนการคิดไตร่ตรองพินิจสารอย่างรอบคอบเพื่อวิเคราะห์และประเมินค่าสารอย่างรู้เท่าทันและมีเหตุผลเพื่อตัดสินใจได้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อสารนั้นๆกิจกรรม 5.3.1 การฟังเพื่อความบันเทิงควรใช้วิธีการฟังอย่างไรจึงจะได้ประโยชน์คุ้มค่าแนวตอบกิจกรรมวิธีการฟังเพื่อความบันเทิงเป็นการฟังเพื่อรับรู้เรื่องราวความสนุกความเพลิดเพลินและฟังวิเคราะห์องค์ประกอบโครงสร้างหรือคติข้อคิดจากสื่อบันเทิงต่างๆจึงจะได้ประโยชน์ทั้งการประเทืองอารมณ์และประเทืองปัญญา 2. เลือกฟังสื่อบันเทิงหนึ่งประเภทแล้วบันทึกว่าฟังอย่างวิเคราะห์อย่างไรตอบโดยสังเขปแนวตอบกิจกรรมการฟังวิเคราะห์เพื่อความบันเทิงมีแนวการฟังดูเช่นตัวอย่างเป็นนิทานบทละครบทเพลงใช้วิธีการฟังอย่างเข้าใจฟังวิเคราะห์โครงสร้างของบันเทิงนคดีในด้านเนื้อเรื่องโครงเรื่องแนวคิดหรือจุดมุ่งหมายของผู้สร้างสรรค์ฉากบรรยากาศสถานที่นอกจากนี้ใช้การฟังวิเคราะห์การใช้ภาษาและค้นหาคติข้อคิดจากแนวคิดหรือแก่นเรื่องบทบาทหรือพฤติกรรมของตัวละครบทสนทนาเป็นต้น กิจกรรม 5.3.2 1. เลือกฟังดูสารประเภทให้ความรู้เชิงวิชาการเช่นสารคดีเกี่ยวกับเกษตรกรรม 1 เรื่องสรุปสาระสำคัญแล้ววิเคราะห์ความรู้ที่เป็นข้อเท็จจริงทัศนะและคุณค่าสรุปโดยสังเขปแนวตอบกิจกรรมการฟังวิเคราะห์เชิงวิชาการมีแนวการฟังโดยวิเคราะห์หรือแยกแยะว่าเป็นความรู้ในศาสตร์หรือสาขาวิชาการใดนำเสนอหลักการทฤษฎีอะไรผู้พูดมีทัศนคติเชิงวิชาการที่มีเหตุผลมีความรู้สนับสนุนรวมทั้งมีการอ้างอิงจากแหล่งวิชาการอย่างไรเชื่อถือได้มากน้อยอย่างไรผู้ฟังได้รับทั้งความรู้และทัศนะที่เป็นประโยชน์เพิ่มพูนความรู้ซึ่งตอบสนองความสนใจและความต้องการของผู้ฟังหรือไม่อย่างไรกิจกรรมข้อ 2 เลือกฟังดูสารประเภทข่าวหรือรายงานเหตุการณ์สารคดีเรื่องต่างๆแล้ววิเคราะห์ข้อเท็จจริงและความคิดเห็นที่แทรกอยู่ในสารทำให้เรารอบรู้แนวตอบกิจกรรมการฟังวิเคราะห์ข่าวสารรายงานเหตุการณ์ใช้การฟังพิจารณาว่าเป็นข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้หรือยอมรับกันในวงกว้างอย่างไรผู้รายงานได้สอดแทรกทัศนะความคิดเห็นอย่างไร สมเหตุสมผลควรเชื่อถือได้หรือไม่เป็นต้น กิจกรรม 5.3.3 1. ฝึกปฏิบัติเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพให้มีคุณสมบัติของการรับสารอย่างมีวิจารณญาณ คือการรู้จักสังเกต ดังนี้ เลือกภาพหรือสิ่งของมาหนึ่งสิ่ง สังเกตและจดรายละเอียดภายใน 1-2 นาที บันทึกสิ่งที่มองเห็นว่ามีอะไรบ้าง มีจำนวนเท่าใด แล้วตรวจสอบความเป็นจริง แนวตอบกิจกรรม บันทึกรายละเอียดในภาพหรือสิ่งของได้อย่างละเอียดครบถ้วน เช่น ชื่อ สี ขนาด จำนวน เป็นต้น กิจกรรมข้อที่ 2 มีคำกล่าวที่แปลจากพุทธสุภาษิตว่า ฟังดีย่อมได้ประโยชน์ ภาษิตดังกล่าวสอดคล้องกับการฟังอย่างมีวิจารณญาณหรือไม่ อย่างไร จงแสดงความคิดเห็น แนวตอบกิจกรรม คำแปลพุทธสุภาษิตที่ว่าฟังดีย่อมได้ประโยชน์ ภาษิตดังกล่าวสอดคล้องกับการฟังอย่างมีวิจารณญาณ เพราะคำว่าฟังดีหมายถึงการฟังอย่างตั้งใจ ไตร่ตรองในข้อความที่ได้ฟัง ทำให้สามารถพิจารณาสาระที่ได้ฟังอย่างถี่ถ้วน สามารถกลั่นกรองเรื่องที่ได้ฟัง นำมาประยุกต์ใช้ได้ การฟังดีดังกล่าวจึงเป็นการฟังอย่างมีวิจารณญาณอย่างแท้จริง กิจกรรมข้อที่ 3 สมทรงสนใจสุขภาพมาก เธอฟังรายการพบหมอ ทางวิทยุกระจายเสียงเรื่องการลดน้ำหนัก แพทย์ใช้คำที่เธอไม่เข้าใจหลายคำ เช่น คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอรีน อาหารที่ไม่มีเส้นใย การเผาผลาญ สมทรงควรจะทำอย่างไร จึงจะเข้าใจเรื่องที่ฟังได้ครบถ้วน และสามารถนำความรู้มาปฏิบัติได้ แนวตอบกิจกรรม สมทรงฟังคำบรรยายของแพทย์แล้วไม่เข้าใจคำศัพท์หลายคำ เช่น คอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอรีน อาหารที่ไม่มีเส้นใย สมทรงควรหาความรู้เกี่ยวกับความหมายของคำเหล่านั้นเพิ่มเติมด้วยตนเอง โดยค้นหาได้จากพจนานุกรมภาษาอังกฤษ ศัพท์แพทย์ หรืออ่านบทความที่เกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ รวมทั้งการซักถามคนที่รู้จักซึ่งมีความรู้ เมื่อเข้าใจความหมายต่างๆแล้ว สมทรงก็จะนำความรู้ไปปฏิบัติได้ กิจกรรมข้อที่ 4 สุดาอายุ 15 ปี ชอบฟังละครวิทยุมาก ตัวละครในเรื่องส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่น ตัวละครเหล่านั้นสนทนาโต้เถียงกันเองบ้าง โต้เถียงกับบิดามารดาบ้าง สุดาชอบฟังมาก รู้สึกว่าตัวละครเหล่านั้นตอบโต้กับบิดามารดาได้สมใจมาก เพราะมีความคมคายยอกย้อนต่างๆ โดยที่ผู้ใหญ่โต้ตอบไม่ทัน สุดาคิดว่าจะต้องนำวิธีพูดเช่นนี้มาใช้บ้าง เรื่องของสุดาแสดงข้อบกพร่องของการรับสารอย่างมีวิจารณญาณอย่างไร แนวตอบกิจกรรม สุดาชอบฟังละครวิทยุและดื่มด่ำหลงใหลกับบทบาทของตัวละคร จนเห็นว่าวิธีพูดของตัวละครที่โต้เถียงกับบิดามารดา เป็นการพูดที่มีความคมคาย จนอยากนำเอามาใช้บ้าง เป็นธรรมดาของวัยรุ่นที่มักไม่พอใจ เมื่อถูกบิดามารดาหรือผู้ใหญ่ดุหรือตักเตือน จึงอยากจะโต้เถียงและโต้แย้ง เรื่องของสุดาแสดงถึงข้อบกพร่องของการรับสารด้านการฟัง แล้วใช้ความรู้สึกชอบใจ พอใจ ต้องการทำตามโดยขาดการไตร่ตรองว่าการพูดเช่นนั้นสมควรหรือไม่ และนี่ก็คือแนวถามแนวตอบจากเอกสารการสอนชุดวิชา 10161 ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร หน่วยที่ 5 ครับ